เอาเอา
เดี๋ยวให้เจ้าเบาเปาเปิดหมายกูเอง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 
เอา เร็วเร็วเดี๋ยวเข้าเสา
สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยครับอยู่กับผมในช่องป๊อกป๊อก fishing นะครับ ก็วันนี้ผมมาอยู่ที่หมายธรรมชาตินะครับเป็นหมายคลอง คลองใหญ่นะครับแถวบ้านย่าเจ้าเป่า นะวันนี้ก็มาตกเป็น ปลารวมเลยปลาอะไรกินเอาหมดนะครับ ก่อนไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับกดกระดิ่งด้วยครับจะได้เห็นคลิปใหม่ๆของผมนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ผมจะมีผลงานหรือเปล่านะครับไปรอชมกันเลย
ปลาอะไรไม่รู้
ขาด
เดี๋ยว
จะเปาโดนแล้วครับปลาอะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวขาด ปลาอยู่เปล่า
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวดูดิปลาอยู่ไหม พันต่อ
มันจะเป็นอย่างนั้น
ปลาไม่อยู่แล้วอ๋อปลาไม่อยู่แล้วครับตัวใหญ่อยู่นะ กินนะกินแล้วนะ กินแล้วนะ ไปแล้วไปแล้วโอ้ปลาหมอตัวใหญ่ว่ะ ตัวใหญ่ปลาหมอตัวใหญ่ นี่ปลาหมอตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ ปลาหมอตัวใหญ่นี่ ตัวเบ้อเลย
กล้องไม่แข่งหรอกแข่งในบ่อไอ้พันไหมล่ะ
นี่บอกก็ได้นะป้า นั่นน่ะปลาหมอ
มันจะตกได้หรือเปล่า
จะบอกว่ามันมีแต่ปลาหมอนะ
เปล่าเดี๋ยวกลับบ้านเอากุ้งฝอยไปให้พ่อต้มด้วยนะ
อ่า
เอาไว้ทำไม
เนี่ยมันดูคนหลอกตัวเองหลอกว่าปลากิน เป็นไหนได้ปลาไม่กิน นั่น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 นะคนเสาน่ะเปล่า เขาใส่ทุ่นน่ะมันกินได้แล้วน่ะใส่ทุ่นน่ะมันตกได้คนเสาอ่ะ
ค่อย
เอาแล้วเปาเอาแล้วอุ้ยปลาหมอตัวใหญ่ว่ะ
โด โด
โอ้โหตัวใหญ่ด้วย
ปลาหมอตัวเลอเลย เอาโชว์กล้องหน่อย
ไม่อยากจะคุยหรอก
โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
ไม่โชว์
เร็วแมงโมขอดูหน่อยขอดูปลาหน่อยแมงโม เร็วเร็ว เดี๋ยวหล่นน้ำเดี๋ยวหล่นน้ำ
ไม่หล่นหรอก
มันวิ่งไปทางโคนโคน
โอ้โหแตกปะ
ลึกเลยอะ
หิวไงวะ
นี่ครับตัวเบลอเลยครับปลาหมอ ยังเชื่อใครยากอ่ะเขาบอกแล้วไอ้โยนมาตรงนั้นได้อีกเดี๋ยวก็ได้ตัวแล้ว
ว่าปลาสกัดมันแต่ก็มิดเป็ดเลย
นี่ไอ้ปลาดูตัวหน่อย ดูตัวหน่อย
นี่นี่นี่
ว้า
นี่
ตัวใหญ่
ไปลงไป
แจ๋วเลยนี่ชูชีไซเนี้ย แกงคั่วก็ได้ไซเนี้ย ใหญ่ นี่มันสัตว์ตาจานเปานี่หว่าเนี่ย นี่ครับ ปลาหมอตัวนิดเดียวเปาเล่นถ้าเบ็ดง้างไปเลย นะครับเห็นไหม เนี่ยง้างไปเลย ตกปลานิลตัวใหญ่กว่านี้ยังไม่ง้างขนาดนี้เลยนะเปา ปลานิลไซส์โลยังไม่ง้างเลยนะตกปลาหมอเบ็ดง้างเลยอ่ะ
ระดับเฮีย
อ่ะ เอาแล้วต่อแล้วไปแล้วอุ้ยหลุดโอ้โห
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
พันเละเลย โอ้ เสียดายเลย
อดหิวไปสิ ไม่กินหรอกนะ ไหน อันไหน
เนี่ยเอลออกให้หมดเลย มันน่าจะมีปลานิลอยู่ในนั้น
เอาเอาเอา
เดี๋ยวให้เจ้าเปาเปาเปิดหมายกูเอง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 
เอา เร็วเร็วเดี๋ยวเข้าเสา พูดเดี๋ยวเข้าเสา หมดหล่อเลยว้า
โอ้ยตัวใหญ่เปา ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อ้วนตึ๊บเลยอ่ะ เป็นหมอปลาหมอ นี่ครับ
ไม่ออกว่ะ
หมอตัวเบลอเลยหักเอาดิเปา นี่ปลาหมอตัวใหญ่เลย กินดีครับ
เปาไม่เอาเรื่องเลยเหรอนั่นมันคงหมดแล้วล่ะ ดูมันขึ้น
ข้าเอาอีกแล้วนายเปา
เหมือนมันเหมือนค่อยๆลดไซส์ลงมา
ปอไอ้ปอเขาไปหาปลาเขาได้เยอะนี่
หาที่ไหน
ไม่รู้เขาเขาบอกว่าเขาได้มา
ไอ้ปอยใช้เครื่องทุนแรง อย่างนี้เขา
นี่อีกตัวหนึ่ง เอาหมอทั้งนั้นเลยวันนี้
เวลามันน้อยปอ อาศัยเครื่องทุนแรงเข้าตามป่า
ปอเขาเวลาเขาน้อยเขาทำงานนะ
โอเคครับก็ ถึงเวลานะครับพอแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้ผมได้ปลาอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ ได้ปลาหมออยู่ประมาณ สิบตัวปลาหมอตัวใหญ่ๆเลยวันนี้ นะครับ ได้มีแกงกันบ้างแหละวันนี้นะครับปลาหมอตัวใหญ่เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ครับนะครับถ้าชอบคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งนะครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ก็เดี๋ยวไปรอดูว่า คลิปหน้าจะไปหมายไหนต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ